สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับ คำนวณเลขเด่นนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ มาดูผลงานในงวดที่แล้วนะครับ วันที่หนึ่งนะครับ เดือนกรกฎาคมปีห้าเก้านะครับ ตัวเลขที่ได้ลงไป ก็คือหกห้าเจ็ดนะครับ นี่คือสูตรเลขเด่นนะครับ เลขออกสี่หกศูนย์นะครับ บนล่างออกห้าสามนะครับ เลขที่เข้านะครับก็คือ เลขหกนะครับ เข้าบน เลขห้า เข้าล่างนะครับ สลับ เลขเด่นก็สามตัวเข้าไปสองตัวนะครับสลับสูตรที่หนึ่งนะครับ มาดูวันนี้กันนะครับ วันที่ สิบหกนะครับ เดือนกรกฎาคมปีห้าเก้านะครับ วิธีการคำนวณก็เหมือนเดิมนะครับเอาสามตัวท้ายนะครับของงวดที่แล้วนะครับ เลขออก สี่หกศูนย์นะครับ เอาสี่หกศูนย์มาตั้งนะครับ หลังจากนั้นก็เอาร้อยบวกด้วยสิบนะครับสี่บวกหกได้สิบ ใช้ศูนย์ตัวเดียวนะครับหกบวกศูนย์ได้ หกนะครับหลังจากนั้นก็เอาผลลัพธ์สองตัวนะครับมาบวกกันเหมือนเดิม ก็จะได้หก เป็นตัวหลักนะครับ หกลดไปหนึ่งแต้มนะครับก็จะได้ห้า หก เพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มนะครับก็จะได้เจ็ดนะครับ ก็จะได้เด่นมาสามตัวเหมือนเดิมนะครับสลับสูตรเลขเด่นสูตรที่หนึ่งนะครับประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ ก็ลองจับตาดูนะครับลองติดตามดูอีกนะครับว่าจะเดินดีต่อเนื่องไหมนะครับสลับสูตรนี้ก็ตั้งแต่ปีใหม่มาก็ยังเดินดีอย่างต่อเนื่องนะครับเข้างวดละ ตัวสองตัวนะครับยังไม่หลุดนะครับบางงวดก็เข้าสามตัวนะครับก็ลองติดตามผลงานกันต่อไปก็แล้วกันนะครับสำหรับ คำนวณเลขเด่นนะครับในสูตรที่หนึ่งนะครับ สำหรับสูตรนี้ก็ฝากไว้สั้นๆนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ กับสูตรที่สองนะครับ แล้วจะลงให้ได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับโชคดีทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ